นี่เดี๋ยวดู นักมวยดูโค้ช นักมวยโค้ชนี่ อะไร เนี่ยตี๋เดนแมนนี่ หลานแท้ของตี๋เดนแมนนะผม ดูได้จากหน้าตานะผมเนี่ยเนี่ยอันนี้ เขาเป็นหลานแท้เลยคุณวันนี้อาคุณมาดูนะดีๆนะครับผมอ่ะ พี่ผู้ใหญ่กบผู้ใหญ่กบ
ผมไม่พากนะ
ผู้ใหญ่กบไปไหน มันจะลำเอียงเกินไปแล้วผมเป็นกรรมการ ไม่เป็นไร สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Mister Fight on Tour by ซัมซาร่าตอนนี้อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีขอบคุณสถานที่ตลาดค่าเฉลิมตึกร้านโคโค่ริเวอร์แพรริเวอร์แฟร์นะครับผม ซ้ายมือครับผม
เขาตี๋เดนแมน
ตี๋เดนแมนนะผมนี่ครับผมนักมวยหน้าหน้าละอ่อนนะผมจากทีมผมเองนะโอเค ขวามือชื่ออะไรครับ บิลลี่สายบันเทิงนะผมโอ้ยนี่เห็นเคยต่อยไทยไฟท์ด้วยคู่นี้ถูกคู่ มวยไทยไฟท์กับมวยสตรีทนะครับวันนี้เดี๋ยวจะเจอกัน อ่ะสากลนะผมขอบคุณครับผม เวลาเวลาเป๊ะนะจ๊ะ สวย พร้อมนะครับพร้อมครับ
เต็มที่พี่ตี
มวยไฟท์เจอมวยไทยไฟท์เป็นยังไงครับ เรามาดูกัน
เอาเลยเอาเลย เอาเลย เอาเลย
มับเอาให้มับเอาให้มับสักทีดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชกโอ้ยสาวๆเพียบเพียบเลยครับผม ทั้งหล่อทั้งโหด
หนึ่งพัน หนึ่งนาทีผ่าน
เชียร์เลยแก้วดิ เอา ตามตลาดเป็นบอกเลย
ขยับไป
ลุ้น
สองนาทีผ่าน สองนาทีผ่าน สามสิบวิสุดท้าย
สามสิบวิสามสิบวิ แยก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  ชก
สิบวิสุดท้าย
สิบ แปดเจ็ด หก ห้าสี่
มวยถูกคู่คู่นี้ เป็นไงบ้างครับผม หมดทั้งคู่รู้ตรงแล้วเป็นไงบ้างครับดีครับสนุกครับผมอ่าครับผมรับเพื่อจากสปอนเซอร์ของเราเลยนะครับผม เป็นไงครับคู่นี้
ขออนุญาตตั้งกลางหน่อยนะครับ ทางนี้ครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
ครับคู่นี้ ถือว่าได้ดู ตั้งแต่คัตติ้งเลยครับผมคู่นี้
เป็นไงบ้างครับพี่ตี๋
โอ้โหเต็มพอดี